จัดอันดับดวงดี 5 ราศีในเดือนมิถุนายนนี้ พร้อมเคล็ดลับเสริมดวงปัง สวัสดีค่ะ หมอไก่พอพาทินีนะคะ เจ้าของคอลัมน์ดวงรายวันและเลขเด็ดหนังสือพิมพ์ไทยรัฐค่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตาในช่วงเดือนมิถุนายนกันดีกว่านะคะว่า ราศีไหนจะดวงดี ราศีไหนจะดวงเด่น ราศีที่ดวงดีจะใช่ราศีของคุณหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาเช็คดวงไปพร้อม ๆ กันเลยนะคะ ราศีที่ดวงดีเป็นอันดับที่ 5 ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ นั่นก็คือ ชาวราศีเมถุนค่ะสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะ ดวงชะตาของคุณถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ที่กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นค่ะ แต่ชาวราศีเมถุนไม่ต้องเป็นกังวลใจไปนะคะ เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเข้ามานี้ จะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะถ้าชาวราศีเมถุนนะคะ คิดว่าอยากจะย้ายงานออกงานนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้ย้ายสมใจปรารถนาค่ะ หรือว่าถ้ายังอยู่ที่เดิมนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้รับผิดชอบงานใหม่หน้าที่ใหม่ได้ดีลกับคนใหม่ๆนะคะ ซึ่งจะเป็นงานที่ดีกว่างานที่ผ่านมาค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงินอันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะ เพราะว่ารายได้ของชาวราศีเมถุนในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ค่อนข้างดีจะมีเงินเข้ามาอย่างสม่ำเสมอนะคะ ไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องของการเงินให้ปวดหัวปวดใจค่ะ เคล็ดลับการเสริมดวงชะตานะคะ หมอไก่ขอแนะนำให้ชาวราศีเมถุนค่ะทำบุญตักบาตรโดยเฉพาะการตักบาตรในวันเกิดของตัวเองนะคะ เช่นถ้าคุณเกิดในวันอาทิตย์ก็ให้คุณตักบาตรในวันอาทิตย์นะคะ เพื่อเป็นการเสริมดวงชะตา เสริมสิริมงคลให้กับตัวคุณเองค่ะ ราศีที่ดวงดีเป็นอันดับที่ 4 นั่นก็คือ ชาวราศีตุลค่ะสำหรับชาวราศีตุลถือว่าเป็นราศีที่ดวงชะตาดีขึ้นมาก เมื่อเทียบกับช่วงที่ผ่านมานะคะ อุปสรรคปัญหาโดยเฉพาะอุปสรรคในเรื่องของหน้าที่การงานก็จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคในเรื่องของเนื้องานเองนะคะ หรือว่าจะเป็นอุปสรรคในเรื่องของคนค่ะ ก็จะเบาลงไปนะคะ ส่งผลทำให้ชาวราศีตุลมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานอย่างที่ใจปรารถนานั่นเองค่ะส่วนเรื่องของการเงินนะคะ ชาวราศีตุลมีเกณฑ์ได้รับทรัพย์อย่างเต็มที่ค่ะ โดย 90% ของเงินได้นะคะ จะมาจากน้ำพักน้ำแรงจากการทำงานค่ะ จะมีเพียง 10% เท่านั้นนะคะ ที่เป็นโชคลาภหรือว่าลาภลอยค่ะ ถ้าชาวราศีตุลนะคะ หวังเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภก็พอจะมีเข้ามาบ้างในช่วงนี้ ให้ชาวราศีตุลได้ชื่นใจนิดหน่อยนะคะ ราศีที่ดวงดีเป็นอันดับที่ 3 นั่นก็คือ ชาวราศีกุมค่ะสำหรับชาวราศีกุมนะคะ ช่วงที่ผ่านมาเรียกว่าเป็นราศีกุมขมับเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าคุณต้องเจอกับปัญหา เจอกับอุปสรรค เจอกับเรื่องราวมากมายที่ทำให้คุณต้องปวดหัว ปวดใจโดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ บอกเลยว่าช่วงที่ผ่านมาอุปสรรคค่อนข้างมากค่ะ แล้วก็จะไม่ค่อยมีใครให้ความช่วยเหลือคุณนะคะ คุณต้องทำทุกอย่างด้วยตัวของคุณเองค่ะ แต่พอเข้าสู่เดือนมิถุนายนนี้นะคะ ก็ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีกุมดีขึ้นอย่างมากเลยค่ะ ชาวราศีกุมนะคะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงาน โดยเฉพาะงานที่คุณกำลังรับผิดชอบอยู่ในขณะนี้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จสมหวังอย่างที่ใจปรารถนาค่ะ ส่วนงานที่เป็นแผนงานที่คุณกำลังทำในอนาคตนะคะ ก็มีโอกาสที่จะสำเร็จได้นะคะ แต่ว่าจะติดอยู่นิดนึงค่ะ ตรงที่ว่าคุณก็ยังต้องทำทุกอย่างด้วยตัวของคุณเองนะคะ ยังต้องเหนื่อยต้องทำทุกอย่างนะคะ แต่สิ่งไหนที่คุณทำด้วยตัวของคุณเอง สิ่งนั้นจะสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ถือว่าดีมากๆเลยค่ะ ชาวราศีกุมมีเกณฑ์ที่จะรับทรัพย์อย่างเต็มที่ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ถ้าคุณคิดหวังเกี่ยวกับเรื่องของเงินทอง จะมีโอกาสได้สมใจอย่างไม่ผิดเพี้ยนแน่นอนค่ะ ส่วนเคล็ดลับการเสริมดวงชะตานะคะ หมอไก่ขอแนะนำให้ชาวราศีกุมค่ะ หมั่นสวดมนต์ไหว้พระนะคะ โดยเฉพาะการสวดมนต์ในช่วงก่อนนอนค่ะ ถ้าสมมติว่าใครไม่สะดวกในเรื่องของการสวดมนต์ก็อาจจะเป็นการเปิดบทสวดมนต์นะคะ ผ่าน YouTube นะคะ ฟังเบาๆนะคะ ก่อนนอนเนี่ยก็จะเป็นการเสริมบุญเสริมบารมีได้อย่างดีมากเลยค่ะ ราศีที่ดวงดีเป็นอันดับที่2 นั่นก็คือ ชาวราศีธนูค่ะสำหรับชาวราศีธนูนะคะ ถือว่าเป็นราศีที่น่าจับตามองอย่างมากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงานที่ถือว่าดีมากเลยนะคะ เรียกว่าดีทุกสายงานเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะทำงานแนวไหนก็ถือว่าดีทั่วหน้าเลยนะคะถ้าชาวราศีธนูคนไหนค่ะที่ทำงานประจำอยู่นะคะ ก็มีโอกาสที่งานที่คุณทำอยู่เนี่ยจะสำเร็จ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีความก้าวหน้าในเรื่องของการงานอย่างมากเลยค่ะ ส่วนถ้าใครที่ทำการค้าขายอยู่นะคะ ก็เรียกได้ว่ากิจการการค้าของคุณค่ะ จะก้าวหน้าดีมีความราบรื่น แล้วก็จะมีลูกค้าเข้ามาเยอะนะคะ ส่งผลทำให้ดวงการเงินดีค่ะ แน่นอนว่าพองานดีเงินก็ย่อมดีตามไปด้วยนะคะชาวราศีธนูค่ะ ดวงมีเกณฑ์รวยแบบเงียบๆนะคะ จะมีกระแสเงินสดค่ะ ไหลเข้ามาในกระเป๋าของชาวราศีธนูอย่างต่อเนื่องนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ เคล็ดลับการเสริมดวงชะตานะคะ หมอไก่ขอแนะนำให้ชาวราศีธนูค่ะ ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคทุนการศึกษา การบริจาคหนังสือนะคะ การช่วยน้องๆนะคะ น้องๆนักเรียนที่ยากจนที่เขาขาดแคลนทุนทรัพย์ค่ะ ก็จะเป็นการเสริมดวงชะตาของคุณได้เป็นอย่างดีเลยนะคะและราศีที่ดวงดีเป็นอันดับที่1ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ นั่นก็คือ ชาวราศีเมษค่ะ ก่อนอื่นหมอไก่ต้องขอแสดงความยินดีกับชาวราศีเมษด้วยนะคะ คือดวงชะตาของชาวราศีเมษค่ะ เรียกว่าเป็นราศีที่ดวงดีที่สุดดวงดีมากเลยนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงานค่ะ ชาวราศีเมษเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จแซงหน้าหลายราศีเลยนะคะ งานไหนที่คุณคิดว่ามันไม่น่าจะสำเร็จ มันไม่น่าจะได้ มันไม่น่าจะปังนะคะ ก็ปังแบบที่คุณคาดไม่ถึงเลยค่ะ ถ้าชาวราศีเมษนะคะ คิดว่าจะไปสมัครงานเสนองานจะไปดีลงานใดๆนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ ขอให้คุณใส่เกียร์เดินหน้าเต็มที่เลยค่ะ เพราะว่าสิ่งที่คุณทำในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ จะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสมหวังอย่างที่ใจปรารถนาค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ของชาวราศีเมษถือว่าดีอย่างมากเลยค่ะ ถ้าช่วงที่ผ่านมาคุณมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินมีเรื่องให้คุณต้องใช้จ่ายเงินค่อนข้างมากเนี่ย ในช่วงเดือนนี้ปัญหาของการเงินก็จะคลี่คลายหายไปนะคะ กลับกันค่ะ ดวงการเงินของคุณดีขึ้นก็จะทำให้คุณมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะ ถ้าช่วงนี้คุณจะไปลงทุนนะคะ หรือว่าคุณจะไปทำอาชีพเสริมนะคะ ขอให้คุณเดินหน้าเต็มที่เลยค่ะ เพราะว่ามีโอกาสที่จะได้รายรับสมใจปรารถนาค่ะ ส่วนเคล็ดลับการทำบุญเพื่อเสริมดวงชะตานะคะ ถึงแม้ว่าชาวราศีเมษค่ะ จะเป็นราศีที่ดวงดีมากอยู่แล้วนะคะ แต่ก็ขอให้คุณทำบุญอีกนิดนึงค่ะ เพื่อที่จะทำให้ดวงของคุณดีอย่างเต็มที่นะคะ หมอไก่ขอแนะนำให้ชาวราศีเมษไปทำบุญปิดทองไหว้พระประจำวันเกิดค่ะ เกิดวันไหนก็ให้คุณไปไหว้พระปางนั้นนะคะ รับรองว่าดวงที่ดีอยู่แล้วจะดียิ่งยิ่งขึ้นไปเป็น 10 เท่าเลยค่ะ ส่วนราศีอื่นๆนะคะ ที่ไม่ได้มีลิสต์ตามนี้ค่ะ ก็อย่าเพิ่งน้อยอกน้อยใจนะคะ หมอไก่ขอแนะนำนะคะ ให้ทุกราศีเลยค่ะ หมั่นทำบุญสร้างกุศลนะคะ ทางง่ายๆเลยค่ะ ก็คือในเรื่องของการสวดมนต์นะคะ ไหว้พระอยู่กับบ้าน หรือว่าถ้าใครจะออกไปนอกบ้านนะคะ ไปทำบุญไหว้พระตามวัดเก่าๆ ก็จะเป็นการเสริมดวงชะตาได้อย่างดีมากๆเลยค่ะ